ค่ะเพื่อนก็อยู่กับมินอีกแล้วนะคะในช่องมิ้นท์ สกุชชี่แล้วนะคะ ก็พ่อเราอ่ะแจ้งข่าวนิดนึงนะพ่อเราอ่ะลบ แบบว่าลบเกมลบอะไรหมดเลยอ่ะแล้วเราก็มีอยู่3ช่องนะก็คือกนกวันปลื้มทวีที่มีรูปแล้วก็กนกวันปลื้มทวีที่ไม่มีรูปแล้วก็ช่องนี้นะคะ ก็คือแบบว่า มี3ช่องนะคะ ก็ฝากไปกด subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ก็มีเรื่องจะแจ้งนิดนึงนะคือแบบว่า ก็ให้ทุกคนนะคะฝากไปกด subscribe ในช่องมินมิน I love Squishy ด้วยนะคะ คือเกิดปัญหากันนิดหน่อยนะคะ ก็ เกิดปัญหาเข้าใจผิดนะคะ เพื่อนก็ให้อภัยเรานะ ก็ฝากไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิว ไม่สบายนะคะ <laughs> จะมารีวิวสลามใสนะคะ แต่ว่าไม่ใสมันอาจจะดำขี้มือสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นกับเพื่อนเรานะที่โรงเรียน
ทุกคนรออยู่
นี่นะคะ
สัมผัสได้
มันไม่ใสหรอกเพราะว่าเราเพิ่งเล่นไปอ่ะดูดิ ว้าสลามตุ๊ก นี่นะ
กลับมาช่วงนี้เราจะติดตามประเด็นทางการเมืองกันก่อนเลยนะครับนายกรัฐมนตรีสั่งให้ไปตรวจสอบผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวทางการเมืองในระยะนี้นะครับ
อันนี้ทำจากบอแรก แต่ว่าใส่บอแรกน้อยนะ มันอาจจะแข็ง
ซึ่งหากพบว่ากระทำผิดค่ะก็จะดำเนินคดีในทันทีนะคะ
อยู่แต่แข็งไม่มากนะคะ เราไม่ค่อยได้ลงคลิปสอนทำสลามเลยอะ เดี๋ยวจะมาสอนทำนะ ไม่สบายหนักค่ะ ไม่ใช่ไม่สบายมันคัดจมูกนะคะ ก็มาฟังเสียงจิ้มกัน
ข้อความเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญนั้น
นี่นะ ยังไม่ใส่เลยนะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าหากไม่ได้ทำผิดก็ต้องได้รับการปล่อยตัวแต่ขออย่าอ้างความเป็นนักศึกษาหรือสื่อมวลชนเพราะไม่มีสิทธิพิเศษใดๆ
ก็เดี๋ยวจะมาสอนทำนะคะส่วนนี้
โดยวันนี้ตำรวจควบคุมตัวทั้ง5 ไปฟ้องหน้าศาลฝากขัง
ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe ให้ครบทั้ง 3 ช่องเลยนะแล้วคลิปนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
หลังศาลพิจารณาแล้วก็ให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์คนละ